ยิ่งหายากขึ้นทุกวันแล้วเนี่ย โอ้โห ไซส์จ๊อ ตัวนิดเดียวหลุดแล้ว โอ้ย อยู่อะครับ โอ้โห ดูดิ เป็นไง โอ้โห ไซส์นี้ก็เอาเรื่องเลยครับ ดู โอ้โห เป็นไงเรา ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมดครับ อย่างเงี้ย ดูดิ เป็นไง เป็นไง เห็นช็อตป่ะเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้แหละ มันตรงปากพอดี พอลงตรงปากมันก็ซัดเลย โอเคครับ แต่ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราปล่อยนะ เพราะว่าตัวมันเล็กนะ ปล่อยนะ เต็มปากเลย เต่านะ ไอ้เซ็ตกบ อะไรวะ ไอ้กบเต่าอะ กบเต่านะ กบเต่า เต่าแพ็กเกจคู่ที่มันมีกระดี่ด้วยอะ นี่ เรียบร้อย ก็ปล่อยน้องนะ ปล่อยให้น้องโตก่อนละกัน โอเค ผมไม่เดินลงไปนะ ผมก็ปล่อยลงเลย ป๊าบ นี่ <laughs> จุก โอเคครับ นี่ ใครสนใจก็ลองไปดูนะ